อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับผมหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มเงินเก็บเลเวลนะครับระหว่างเลเวล แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับว่าอยู่ที่นี่เนี่ยทำไมถึงรวยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับสนใจเติมเงินแพ็คไหนนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เอาตัว Rogue นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเป็นแค่ Rogue หรือ Stalker นะครับผมไปฟาร์มให้ดูเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ข้องใจว่าพี่ ระหว่าง sniper เนี่ยกับ Stalker เนี่ยอะไรฟาร์มดีกว่ากันผมบอกนะตรงนี้เลยว่ามันฟาร์มพอๆกันนะครับแต่ถ้าให้ตอบแบบถูกต้องเลยจริงๆก็คือ Stalker เนี่ยฟาร์มได้รวยกว่าแต่ว่าของที่มันต้องใช้เนี่ยเยอะกว่าเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับผมจะให้ดูตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันตัวนี้เนี่ยเป็น Stalker level เก้าสิบหกนะครับผม แล้วก็ status เนี่ยผมอัพตามนี้นะครับไม่ต้องพยายามถามนะครับว่าในว่ามันอัพยังไงพี่ status เนี่ยมันมันเขาเรียกว่ายังไงเดีย แต่ละรูปแบบในการอัพมันไม่เหมือนกันและแต่ละช่วงเลเวลหรือแต่ละตัวละครเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับส่วนของสวมใส่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับก็คือผมเอาของตัวหลักมาใส่ทั้งหมดเลยแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ใส่ไม่ได้ก็คือเสื้อนะครับดังนั้นผมเลยใส่เสื้อตัวนี้ค้างเอาไว้ส่วนที่เหลือเนี่ยผมย้ายจากตัวหลักมาทั้งหมดนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ rune นะครับไม่มีแม้แต่ rune นะครับผม แล้วก็เอ่อจะบอกไงดีอะ ของสวมใส่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าย้ายมานะครับโอเคนะครับแล้วก็ skill นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยทีเดียวแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีคนถามอีกนะครับว่าผมอัพยังไงบอกเลยครับว่าอัพแม่งไปมั่วๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายมันเป็นตัวฟาร์ม skill นี้อัพให้แม่งเต็มเลยครับ skill นี้อัพให้แม่งเต็มเลยครับขโมยเงินขโมยของนะครับเน้นอยู่แค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรเลยแล้วก็สำคัญที่ skill นี้นะครับสำหรับสายธนูนะครับผมแล้วก็ส่วน buff เนี่ยคุณจะก๊อปอะไรคุณก็ไปเลือกเอา Harpy ก็ได้ Highland Parasite ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับผม ก็จบไปนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าสำหรับ monster ที่ผมจะพาไปฟาร์มวันนี้เนี่ยคือตัวอะไรนะครับก็มันอยู่ที่ Guardhem Chivalry อ๋อไม่ใช่ครับผม Guardhem Churchyard นะครับผมโอเคเราเข้าไปที่ Guardhem ก่อนนะครับผมปึ๊บ เข้าไปนะครับมอนสองตัวที่ผมแนะนำให้ฟาร์มวันนี้คือ Evil Dude นะครับผมหรือมันจะอ่านว่า Evil Do It ก็ได้นะครับหรือจะ Evil อะไรก็แล้วแต่เรียกว่าแม่งว่า Evil Dude นี่แหละผมเรียกอย่างนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น Dark Piece นะครับก็สองตัวนี้เลยนะครับมันสามารถเลือกโจมตีสองตัวนี้ได้ทั้งคู่เลยเพราะมันอยู่ในที่เดียวกันนะครับมันอยู่ชั้นสองนะครับต้องไป map แดงเท่านั้นนะครับผมโอเคเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ Evil Dude นะครับมันอยู่ที่เลเวลแปดสิบแปดเราสามารถไปฟาร์มได้ตั้งแต่เจ็ดสิบแปดนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ Undead แล้วก็เป็นธาตุ Undead เช่นกันนะครับธาตุ Undead เผ่าพันธุ์ Undead ขนาดใหญ่ นะครับผมของถามว่าตัวนี้มีอะไรดีพี่หนึ่งตัวนี้มีการ์ดดีกว่าอยู่ที่ ไลเวิร์ดกับบาโฟจูเนียเพราะว่าไลเวิร์ดกับบาโฟจูเนียที่ผมแนะนำไปในในในคลิปที่แล้วเนี่ยมันไม่ drop การ์ดแต่ที่นี่มัน drop การ์ดนะครับผมและที่นี่ drop Necklace of Oblivion ด้วย drop สี drop ใบชุบนะครับดังนั้นมีหลายอย่างที่ต้องการอยู่ในตัวนี้และแถมมีการ์ดให้เราลุ้นด้วยนะครับต่อมาอีกตัวหนึ่งครับผม Dark Peace นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นธาตุ เอ่อจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นธาตุ Undead เผ่าพันธุ์ Demon นะครับเป็นขนาดกลางนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใส่ของยังไงในการยิงนะครับผม โอเคตัวนี้ยังมีแปนฮอกกี้ให้ลุ้นด้วยมีการ์ดให้ลุ้นด้วยแถมยัง drop ไซฟ้าซึ่งเป็นของแพงและยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Blue Gem นะครับผมสำหรับใครหลายคนที่เล่นตัวรองเป็นพระก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับหรือจะเอาไปโยนร้านก็แล้วแต่คุณนะครับตามนั้นนะครับบอกเลยว่าของสองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าไลเวิร์ดกับบาโฟจูเนีย นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาอะไรไปยิงล่ะพี่นะครับสำหรับตอนที่ผมไปยิงเนี่ยผมแนะนำว่าหนึ่งนะครับการ์ดที่ใส่ในอาวุธเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกใครไม่มีเงินจริงๆให้ใส่ Kobold Archer สองใบทุกอย่างจบ ต้องสองใบนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครมีทุนขึ้นมาหน่อยผมแนะนำให้ใส่เป็น วัวจะดีกว่านะครับผม อ้าว แล้ววัวหายไปไหนอ่ะ อยู่นี่ครับผมแหม ใส่เป็นการ์ดวัวนะครับสำหรับผมอ่ะ ผมใส่เป็นการ์ดวัวสองใบเลยเพื่อที่เอาให้ยิง Evil Druid ให้ตายนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครแบบว่ารวยมากนะครับจะใส่หนึ่งวัวแล้วก็หนึ่ง Scale Walker ก็ได้เพื่อที่จะให้จบสองตัวเนี่ยภายในหนึ่งฮิตแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ Stalker ของผมเนี่ยยิง หนึ่งถึงสาม ฮิตถึงจะตายบางครั้งก็ยิงฮิตเดียวบางครั้งก็ยิงสองฮิตบางครั้งก็ยิงสามฮิตตายดังนั้นนะครับเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยผมจะสรุปให้ดูว่ารายละเอียดที่ผมยิงมาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างอันนี้คือการ์ดที่ผมแนะนำนะครับก็มีตามนี้ นะครับส่วนอีกใบหนึ่งที่ผมบอกว่ามันโคตรจะแพงหูฉีกนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยเขาอาจจะซื้อมาใช้นะครับมันก็คืออ่า Scale Walker เอผมจะหายังไงดีอ่าในตัวนี้ครับผมก็คือเป็นการ์ดโจมตีมอนขนาดกลางแรงขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการจะ boost อีกนะครับในส่วนเครื่องประดับก็มีนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะครับจะทำให้ยิงอะไรแรงขึ้นอีกอ่ะ เออ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นยิง undead ดีกว่านะครับผมเช่นถ้าเป็นการ์ดในส่วนของประดับเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ เอ่อไปไหนวะการ์ดโจมตีอ่ะอันนี้ครับการ์ดโจมตี undead แรงขึ้น นะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยเห็นผลชัดๆเลยนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งครับที่อยู่ในส่วนโล่และถุงมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ์ดไอ้เจ้าผีอ่ะไอ้ลุยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนี่ฮะตัวนี้ครับผมโจมตี undead นะครับแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำว่าให้ใส่ให้เป็นอาวุธครบมือนะครับตามนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับวิธี boost damage ให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปแล้วกันนะครับ ว่าที่ผมไม่ฟาร์มเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เราไปดูกันเลยนะครับ คลิปแรก ไป แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะสรุปให้นะครับ ไป นี่เลยครับ อยู่ที่นี่นะครับผม Guard Hem Churchyard ชั้นสอง เป็น map แดงนะครับ นี่นะครับ โจมตีนะครับ ผมมึงมาให้ดูเลยนะครับ ว่า stamina ที่มีก็มีแค่นั้นนะครับ แล้วเราก็กดเลือกโจมตีสองตัวนะครับ ให้เอาอย่าลืมนะครับผมเอา อ่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สร้างปาร์ตี้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเอา Protect Party ออก แต่ถ้าเกิดว่าใครสร้างปาร์ตี้เนี่ยให้เอา Protect Party ออกด้วย เราต้องการจะยิงแค่สองตัวเท่านั้น เราไม่ต้องการยิงไอ้ผีสโลง หรือว่ากากอยนะครับ เราจะยิงตัวทำเงินเท่านั้น สังเกตไหมครับว่าผมอ่ะไม่ได้ยิงทีเดียวตายนะ บางตัวผมก็ยิงสองทีตาย บางตัวก็ยิงสามทีตาย บางตัวตายตั้งแต่ฮิตแรกแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ติดน้ำแข็งเนี่ย คุณจำเอาไว้เลยว่ามันคือผมยิงมากกว่าหนึ่งฮิตตาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำแข็งติดเนี่ย แปลว่าผมยิงมากกว่าหนึ่งฮิตตายนะครับผมง่ายๆสำหรับคนที่ใส่ปากน้ำแข็งอยู่เนี่ย คุณดูง่ายๆเลยว่าตัวไหนที่คุณยิงฮิตเดียวตาย หรือว่าสองฮิตตายนะครับ คุณจะดูง่ายๆ ถ้าน้ำแข็งติดเมื่อไหร่เนี่ยจำไว้เลยว่าคุณยิง ไม่ตายในหนึ่งฮิตนะครับผมตามนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือช่วงแรกนะครับ ก็คือจบไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูช่วง ช่วงที่สองนะครับที่ผมอัดเอาไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยิงมาประมาณเก้าสิบแปด stamina นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ผมไม่ได้นั่งฟังเพลงด้วยนะ ก็ยิงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเลย แต่ผมจะยิงเกินให้จนเหลืองไปเลยนะ แต่ยังไม่ถึงแดงสำหรับใครหลายคนเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นตัวเด็กอ่ะปล่อยให้ยิงถึงแดงไปเลยนะครับผมอ่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือส่วนที่สาม นะครับ อันนี้ก็คือส่วนหลังแล้วนะครับ ที่ผมไปยิงมาจะครบแล้วเห็นไหมครับ สังเกตไหมว่าเงินเนี่ยขึ้นมาประมาณหกแสนกว่าเลยนะครับสำหรับ ที่ผมบอกไงว่าถ้ามันเป็นพวก Stalker เนี่ย มันจะมี skill พวกขโมยทั้งเงินขโมยทั้งของ ดังนั้นเนี่ยมีหลายคนมากแล้วถามผมมาทุกวันมากว่าพี่เราจะเล่นอะไรดีนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของตัวคุณด้วย ว่าคุณมีของเพียงพอไหม แต่คุณอย่าลืมว่า Stalker เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาฟาร์มเนี่ย คุณต้องใช้ของเยอะนะครับ ไม่ได้ใช้ของน้อยๆ กว่าที่จะทำให้ Stalker เนี่ย ยิงทีเดียวตายได้ หรือยิงสองทีตายได้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณถามมาเลย เอาคำตอบแบบชัดเจนเลยว่าระหว่าง sniper กับ Stalker อะไรรวยกว่ากัน ผมตอบได้เลยว่า Stalker รวยกว่าครับ เพราะว่ามีทั้งขโมยเงินขโมยของ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูครับสรุปสุดท้ายนะครับผมว่าที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จุดฟาร์มอันนี้นะครับ คุณสามารถอยู่ได้ตั้งแต่ แปดสิบ นะครับถึง หนึ่งร้อย นะครับ คุณอยู่ได้ที่นี่เลยนะครับผม แล้วก็เงินเนี่ยเข้าตัวจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ได้ Necklace เนี่ย Necklace of Oblivion เนี่ยผมได้มา หนึ่งพันเก้าร้อย อันนะครับ ตีไปง่ายเลยเป็นเงิน หนึ่ง เอ็ม ปัดเศษเรียบร้อยนะครับผม ต่อมาเป็นไซฟ้านะครับผมก็ได้มาเก้าร้อย นะครับแล้วก็เป็นเงิน ห้าแสนสอง นะครับรวมนะครับวันนี้ที่ผมเอาตัวนี้มาฟาร์มเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ stamina เขียวเนี่ยนะครับได้เงินมา สองจุดสอง เอ็ม นะครับแถมอย่าลืมว่าที่นี่มีการ์ดให้คุณลุ้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดฟ้าใบละหนึ่งล้านขึ้นไปนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดเขียวใบละสี่แสนก็ตามนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าที่นี่เนี่ยมันดีกว่าที่ไลเวิร์ดกับบาโฟจูเนียดังนั้นเนี่ยหลายๆคนน่ะไปเลือกและทำดูแล้วกันนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย นะครับคุณสามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับการเติมเงินมากมายนะครับแล้วก็สมุดของผมเนี่ยหลายๆคนถามมาว่าสมุดเท่าไหร่พี่สมุดเยอะหรือเปล่าสมุดผมแค่เจ็ดร้อยหกสิบหกและผมบอกเลยว่าคุณเสียเงินไม่กี่บาทในการทำสมุดเจ็ดร้อยหกสิบหกนะครับเพราะว่าหมวกบอสต่างๆที่มันแพงๆอ่ะผมแม่งยังไม่ได้ทำสักใบเลยดังนั้นนะครับสมุด Attack เจ็ดร้อยกว่าเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่กระจอกมากนะครับบอกเลยว่าผู้เล่นทั่วไปเนี่ยเขาทำกันมากกว่าผมอีกนะครับแต่ว่าผมมาขี้เกียจนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีเงินทำคือผมขี้เกียจนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนี่คือตัว Stalker เด็กของผมอย่างที่ผมบอกว่า Stalker กับ sniper ฟาร์มได้ไม่มีจุดจบคุณจำคำนี้เอาไว้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น blacksmith หรืออะไรก็แล้วแต่แม่งสู้เราไม่ได้หรอกครับดังนั้นคุณเล่นเลยสามตัวนะครับยังไงมึงก็รวยวิธีย้ายเงินเนี่ยแบบไม่เสียภาษีผมก็สอนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างผมสอนหมดแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เดอะเงาะ Channel ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ